สวัสดีค่ะไปเที่ยวกับกล้วยกันค่ะวันนี้เป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันค่ะกล้วยมีเพื่อนชาวต่างชาติเป็นชาวสวิสแลนด์และฝรั่งเศสมาเที่ยวหากล้วยที่บ้านค่ะครอบครัวนี้เขาแพลนท่องเที่ยวรอบโลกเลยค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือไปมาแล้ว15ประเทศด้วยรถบ้านคันนี้ละค่ะการที่มีรถบ้านแบบนี้แล้วก็การที่ได้ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆเป็นความใฝ่ฝันของหลายๆคนเลยใช่ไหมคะรวมทั้งกล้วยด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูรถบ้านนะคะ,ะไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างข้างใน oh, <come> เดี๋ยวก็พาวนๆดูโดยรอบก,ก่อนนะคะทุกคนรถคันนี้ก็ขนาดใหญ่อยู่พอสมควรน้ำหนักรถก็6ตันค่ะทุกคนจุน้ำมันได้ประมาณ70ลิตรหน้าต่างก็เปิดได้เหมือนหน้าต่างบ้านเลยนะคะด้านท้ายรถนี้ก็จะ แขวนห้อยจัก,กรยานไว้สี่คันค่ะเขาเดินทางกัน4ี่คนนะคะก็จะมีพ่อแม่แล้วก็ลูกชายสองคนค่ะเฮ้ยเซอร์วอลกัมทูมไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในรถกันค่ะ Hola picture. Oh, pause Oh, <laughs> can I go? What's the inside? Apartment missing. Apartment missing. Oh, this one for cook. To bedroom. Okay. Yeah. เตียงนอนของเขาตรงนี้กางให้มันใหญ่ออกได้นะคะโตตัวนี้ก็กางออกได้ค่ะ <Yeah. S 1> อันนี้แปลงเป็นโต๊ะได้ f o r eat f o work f o yes for everything and you create video here wordpress yeah for keep stock y e อ s อ <Yeah. S 1> โอเ n ทุกส่วนของรถสามารถเปิดเก็บของได้หมดเลยคะชวนร้านชวนร้านโฟล์ลอนฟิล์ฟอร์สคูลและเมนบุกน่าฟอร์ี้ลันชิโบไลท์แอนติโครปส์โอเคโองดี Yes. Yeah okay took two hot and this one too hmm. mm. but don't have air or have fan right from Thailand oh from <laughs> Thailand <laughs> really? you just yes, put... from Thailand okay because yeah. when stay in Switzerland and friend no yeah. no use fan yes in june not very, hot very very hot in June no. mm. Okay mm. ห้องน้หน้ไเดรบี้ไอติมปองดอ่นี่คือห้องน้ำอ๋อที่กระชบี้แล้ไมค์แนพดี้สวนโอเคช่ว้อกนอามทงแทงน้ำอยู่ตรงนี้ถ้ามัลิตรส5 0ลิตร เราหาสิ i อี how many day for can use this one ten days ten day อ้ ten d a for four p e o p l h a v gas h a v small small gas inside have water oh have i l t e r for i n g water here มีตู้เย็นเล้กๆอยู่ตรงใต้เตาแก๊สนะคะนีคนยเป็นคนยเป็นอ for the อันนี้ไปห้องเด็กๆข้างบนหมอแม่ห้อง for driver น mm ี hmm. this one. Mm ่นั่นหนึ่งพันเพราะเขาบอกเลย but have have the have home maybe when have when น no mm ุกไปต้นแ้นห่อขึ้นปีใหม่หรือวม good Australia no how how sorry how much all this one everything ห <Yep. S 2> no, ัวหัวหั p หัวหัว ู<แ>ห,<ว>ห้องนอนของเด็กๆก็จะเป็นเต็นท์อยู่บนหลังคานะคะจะมีบันไดปีนขึ้นไปว,ว้าวรูปที่เขาเพ้นข้างรถนี้เขาเพิ่งเพ้นมาจากประเทศลาวนะคะไม่ทีคฟู Bedroom of student. Yes, I have this one. Before, ah, yes. Years, I, I see in turn. your YouTube you have the local one more. Yeah And now? And ring three, three ears. Mm -hmm. And after I sold this one, mm. built this one. Because it's too big. Too it's big? Too, bigger yes. more than this Oh one? Yes, yes, yes. 10 ton. This ten ten one, ten. 6 tons. And ten. Ten. this one, 10 tons. and how much how much you sell this one for w i t h furniture with accessory everything this one no no about this one for sale no oh yes less expensive this this one okay yes this one is very very strong yeah it's better better this one yeah okay ก่อนหน้านี้เขามีคันสีเหลืองนะคะก็คือคันใหญ่กว่านี้น้ำหนัก10ตันนะคะมันใหญ่มากเกินไปเขาก็เลยขายสีเหลืองแล้วก็มาทำคันนี้ อาญาริเซนอคุณ่ามาตาเริ่มเดินทางตั้งแต่ปี2019นะคะแล้วก็นี่คือรายชื่อประเทศที่เขาไปมาแล้วะคะ่ะโอ้ยดิสนีย์ไทยภาสาไทยกุสุมาต <c oughs> ้ามนเชยงงไม่ดิสนีย์เดิมหลวงพระบางลาวดิสน์ ท่าชายทาชายแม่สายอีเชียงรายเชียงรายนายุษจิอ่า maybe I can script Nicola Parfum Sukhothai เงย,ย I want my signature here yes u l a best go just yeah you have a n m a y m a n s i n g e อ ah yes biker เจ้าพ่อพาหลง you know you, you, know, the you know the meaning you don't know the meaning อนี่อิอออสวรว่าประเศปอยโล้อดิสน,นไทย <c oughs> <laughs> เพื่อน <c oughs> เพื่อนในประเทศไทยอะแปะไว้้รถตู้ลุงมีกัวเพลแล้วเจอกันยูโน o ดิส e ร e ณเด a n ม understand this one Huh? she ask uh, next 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 h e r where you want go for travel next station next station Yeah. After Thailand Yeah. south of Laos เอ่อ a ปอีสานไปลาวใต้ต่อเนี้ย how many country you travel with this one? I think I 15ค่ m a ม่15 ไปมาแล้วสิค่ะ oh, mm hmm. uh, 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 อ๋อดสไนตีดอะบายออฟวอเตอร์อาบน้ำ f r o ้ l า o very yes Ilan built in l าวไปสิบประเทศแล้วออกแบ้ไ ตอนนี้ก็คือกำลังเติมน้ำใส่แท้งนะคะที่อยู่ท้ายรถก็คือความจุ350ล mm ิตรเขาใช้4คนเขาบอกว่าใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึงถึง10วันค่ะ บนหลังคารถนี้จะมีแผงโซลาเซลล์ขนาด420วัตต์2แผงนะคะแล้วก็มีมอบอแปลมีแบตเตอรี่สำหรับเก็บไฟไว้ใช้ในรถค่ะอยากได้แบบนี้สักคันไหมคะทุกคนกินนอนอยู่ในรถท่องเท,ที่ยวไปเรื่อยๆกลัวจ,จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนบ้างฝากติดตามได้ใน EP จะต่อไปนะคะแล้วก็ฝากติดตามเพจและ YouTube ของครอบครัวนี้ด้วยนะคะหาคุณหน้ามาทาท่าโวยาสค่ะ สำหรับอีพีนี้จบการรีวิวรถบ้านกระตุ้นความอยากของทุกคนเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่อีพีหน้าบ๊ายบายค่ะ